สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ที่กองละครรักไม่มีวันตายนะครับ วันนี้มาทำหน้าที่เป็นคุณไตรภูมินะครับ หลังจากที่เมื่อวานไปเล่นคอนเสิร์ตที่มหาชัยนะครับ ก็ เป็นโนโลโก้นะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเป็นคุณหลวงอีก <laughs> งงไปหมดตอนนี้ บางวันไปถ่ายโฆษณาก็เป็นโดมนะฮะ ตอนนี้งงมากหลายหน้าที่เหลือเกิน แต่วันนี้ครับเป็นคุณไตรภูมิครับก็มาเข้าฉากนะครับ วันนี้มีทั้งพลอยด้วย มีผมด้วย มีกันด้วยนะครับ ก็เป็นฉากสำคัญอีกฉากหนึ่งของเรื่องนะครับ ใครติดตามอยู่ เรื่องกำลังเข้มข้นมากๆเลยนะฮะ ก็ไม่อยากให้พลาดเลยพรุ่งนี้แล้วนะฮะ ก็จะเป็นวันที่ จะมีละครของเราอีกแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นเกมร่วมสนุกกันนะครับ ก็ เตรียมตอบคำถามไว้ให้ดีนะครับ คิดว่าสามทุ่มคืนนี้จะมีคำถามออกมานะครับ ติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Dome Pakorn Lam ออนไลน์นะครับ จะมีคำถาม ทุกคนต้องตอบให้ถูกทั้งหมดนะฮะ ถึงจะได้รางวัล สาม รางวัลนะครับ รู้สึกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นเสื้อรักไม่มีวันตายด้วย เป็นเสื้ออของละครแล้วก็ด้านหลังจะมีชื่อของโดมพลอยอยู่นะ มีแค่สามรางวัลสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะ ยังไงก็ ตั้งใจดูให้ดีนะครับ จะได้ตอบถูกนะครับ เป็นเสื้อที่หมดแล้วหมดเลยทำไว้หาไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายบรรยากาศในกองถ่ายมาให้ดูแล้วกันนะฮะว่าวันนี้เราถ่ายกันเป็นยังไง แต่ถ้าทางจะยาวดึกแน่นอนนะครับ แวมไพร์ไม่ง่วง แวมไพร์ไม่เหนื่อย แวมไพร์สู้ๆ